โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ POP Gamer TV S Sport เจ็ด ก็สำหรับวันนี้ครับเรามีเกมที่มีชื่อว่า POSTAL Redux หนุ่มหรือเป็น Postal ภาคแรกที่ reboot ใหม่หนุ่มอย่างแรกเรามาที่เรื่องเสียงเหมือนเดิมหนุ่มมา ครับรีเสียงเพลงแป๊บหนุ่ม โอเค โอเคเสียงปืนก็ประมาณนี้ผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวซับไตเติลผมขอเปิดไว้หน่อยเพื่อได้อ่านง่ายๆหน่อยเออไม่ใช่อะไรทุกคนเปิดไว้เฉยให้ดูเท่หน่อยมา กดเปิดโอเค เรียบร้อยมา แล้วก็เกมนี้เราสามารถเป็น Postal ที่สามารถเล่นออนไลน์กับคนได้ด้วยนะทุกคนโคตรแจ๋วเลยแต่ว่า วันนี้ผมจะไม่ได้เล่นในเรื่องครับแต่ว่าจะมาเล่นแบบยิงเก็บสะสมแต้มคะแนนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราขอ ขอไปดูเออ multiplayer ก่อนเพราะแต่กูซื้อเกมนี้มายังไม่ได้ลองดูเลยผมเดี๋ยวนะจอย อันนี้คือไม่มีอะไรทุกคนคือจะลองดูเฉย ครับอ๋อตอนนี้บอกว่าเกมไออาร์หมดเนี่ยยังตอนนี้คือยังไม่มีผู้เล่นหนุ่มเพราะเกมไม่ค่อยดังไม่เป็นไรโอเค เมื่อกี้ไม่มีอะไรทุกคนแค่แค่ลองดูเฉยมา ครับมันจะมีแคมเปญครับแล้วก็เนี่ยแคมเปญคืออย่างนี้แต่ว่ากูจะเล่นแบบ เออฆ่าคนแหลกๆเพื่อเก็บคะแนนหนุ่มแบบสะใจในนั้นเน้นความสะใจอย่างเดียวมาจัดไป ครับแล้วก็ผมก็ได้เล่นจนหมดแล้วเนี่ยเอ้ยยังไม่หมดคือเหลือแค่นี้อันเดียวครับแต่ว่าผมจะลองเล่นเนี่ยสังเกตว่าคะแนนเนี่ยสกอร์แม่งสองแสนห้าแสนสามแสนเยอะไปหมดเลยผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นเนี่ยเพราะว่าอันนี้คือกูยังไม่เล่นเลยนะโอเคมา อ๋อตอนจบเหรอไอ้ Postal Dude หน่อแม่ถ้าใครรู้จักพี่แกจะรู้ดีผมไทยที่เล่น Postal สองหนุ่ม แต่ไอ้ดูภาคนี้แม่งสังเกตว่าแม่งมีถุงมือสีแดงโคตรเท่เลยผมแล้วก็เสื้อคลุมสีน้ำตาลหนุ่มมีปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด หนุ่มมา
Ongoing evaluation. While the subject remains largely unresponsive to outside stimuli.
โอเค คลิป ครับ อ๋อมันเป็นมันเป็นด่านจบเหรอนึกว่าอะไรแค่ใหม่ เดี๋ยวนะ start single player อันนี้แรมผมแล้วก็ เอาด่านด่านไหนดี งั้นเดี๋ยวกูด่านนี้ดีกว่าทุกคน ไอ้ด่านนี้ไม่เอา เออด่านนี้ทุกคนโอเค ครับ มามาเก็บอาวุธที่พร้อมครับยิงแม่งเลยปดิวเผาแม่งเลยผมเอากูติดไฟด้วยฮะ เนี่ยแพร่เชื้อไฟครับแพร่แพร่ไฟไหม้นะมึง เป็นไงมึงฮะ เรียบร้อยครับมึงเจอกูแน่ครับยิงแม่งเลยจิ้ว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 ไอ้เหี้ยกูตายตายเนี่ย ครับตอนนี้กูเล่นได้กี่คะแนนเนี่ย ครับตอนนี้สกอร์ที่ผมทำไว้คือสองแสนเก้าหมื่นหนุ่มเราต้องทำให้ได้มากกว่านี้หนุ่มจัดไป ยิงแม่งเลยมึงเอาเหี้ย เกือบตายเอาใหม่แล้วนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งถึกครับเราต้องหลบก่อน ไอ้นี่แม่งถึกครับ โอเค กูใกล้ตายเนี่ยเก็บกระสุนก่อนครับ เดี๋ยวมันปาระเบิดไงกูจำไม่ค่อยได้ด้วยเดี๋ยวนะปาระเบิด ระเบิดคือเหี้ยไงกูจำไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวขออันนี้ก่อนโอเค ครับยิงแม่งไง ครับระเบิดละ ครับยิงมัน โอเค เอาเหี้ยติดไฟเฉย ชิบหายแล้วมึงก็ติดไฟมึงอย่ายิงกูเรียบร้อยครับ เรียบร้อยกูตายแน่ครับเลือดกูรูสองนั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้ดูสไตล์เลยผมโอเค ครับมาเอาใหม่ restart ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวไอเกมสตรีนี้ไปเดิมผมว่ากูซื้อมายังไม่ได้เล่นเลยผมแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวผม เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วก็อันนี้ โอเคยิงมาเลยครับ อ่าปืนหมดชิบหายละมึง ใช้ปืนนี้ไปก่อนก็ได้ปะเนี่ยเลือดสาดแล้วยิงแหลกเกมแม่งโคตรเถื่อนเลยผมเนี่ย
Eat lead, sucker.
ยิงชุดเกาะชุดเกาะอืมไม่ได้แดกบอกเลยไอ้ตำรวจเฮงซวยมึงด้วยไอ้ตำรวจส้นตีนนี่มึงยิงแม่ง อ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้ช่วยด้วยโอบิสเรียบร้อยครับโดนระเบิดตายห่า มึงจะไปไหน นี่ครับเดี๋ยวกูคิวซ้ำแม่งเลยผมครับเก็บระเบิด ยิงแม่ง ตายหมดพวกมึงอ่ะไอ้ลูกซองกูยิงลูกซองตัวลูกซองเก็บลูกซองโอเค อืมเอาลูกซองมาแดก เฮ้ยปืนบอมปืนบอมมึงแม่เขาเล่นใหญ่ครับเขาเล่นใหญ่จริงๆผมเนี่ย ยิงยิงแม่ง ไม่ได้แดกบอกเลยครับ ไอ้ตำรวจชุดน้ำตาลนี่มันจะถึกหนุ่มเพราะแม่งเป็นยศใหญ่กว่าหนุ่มเนี่ย ที่ยืดชิบหายชิบหาย ตายแน่มึง เรียบร้อยพังละ โอเคหยิบลูกซองขึ้นมาครับลูกซองแจกลูกซองกูตีดอก เรียบร้อยละ โอเคเราใช้ปืนปืนใน เอ็ม พี ห้า ไปก่อนนะเพราะ เอ็ม พี ห้า กระสุนมันฟรีผมไม่มีมันหมดผมเนี่ย ตอนนี้ปืนอย่างอื่นเหลือน้อยละปืน โอเค เราทำไม่ได้คะแนนเท่าไหร่นะเฮ้ยคอนดันหกแสนแล้วทุกคน เยี่ยมเดี๋ยวกูโชว์เลยหนึ่งล้านโชว์ครับเดี๋ยวกูโชว์เลยแต้มหนึ่งล้านครับ มึงมึงมึงไอ้มึงบังอาจเอา napalm launcher มาเล่นกูเหรอแล้วถ้าใครที่เล่นภาคสองจะเห็นอาวุธชิ้นนี้ผมมันเป็นอาวุธนาปาล์มหนุ่มเป็นแบบปืนไฟอะไรเงี้ย
Sucker.
ไม่ตายอีกฮะโคตรถึกครับ เฮ้ยกูได้นาปาล์มแล้วนี่กูเอานาปาล์มมาใช้เลยมึง มีกี่อันไม่เลยมีสามลูกเองเหรอ ไหนลองทดสอบจริงเด้ คือคือไม่เคยใช้นะปืนภาคนี้ผมเดี๋ยวเออเนี่ยทดสอบไอ้เหี้ยเนี่ยเผาแม่งทั้งเป็นเลยผมมามึงไปเราจะพานายไปสู่สุคตินะมึงเอาไปเรียบร้อยครับ โดนไฟไหม้ไปเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป ยิงยิงถังแก๊สจะไม่รู้ยิงเหี้ยอะไรยิงถังแก๊สแล้วกันทำไงดี
Eat lead, sucker.
ซักเกอร์เรียบร้อยโดนระเบิดตัวเองตายอ่ะเอ้ยไม่ตายไม่ตายอ่ะยังรอดอยู่โอเค ชิบหายแล้วมึง ยิงมันเลยนี่มึง อืมตายไปได้ดอก เรียบร้อยครับ มาใครเข้ามามึงตายครับบอกเลยครับ อืมอืมยิงแม่งเนี่ยมึงยิงระเบิดระเบิดไปสิดอก เป็นไงเนี่ยมึง นี่ยิงแม่งปิ้ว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 เรียบร้อยครับระเบิดไปสิเวน ไงเก็บแม่ง ยิงไอ้เหี้ยนี่ด้วยไอ้หัวโล้นหนุ่มไอ้หัวโล้นซ่าส้นตีนหนุ่มฮะ
They'll all pay.
อืมยิงระเบิดด้วยลูกซองยิงด้วยลูกซองยิงด้วยลูกซองมึงไปตายมึงไปตายเดี๋ยวนี้มึง เรียบร้อยมึงเอามึงเอาปืนไฟใส่กูอืมมึง เรียบร้อยเปลี่ยนปืนกลครับ แต่ปืนกลปืนกลเนี่ยเจอละ อืมยิงแม่งหมดไอ้ยี่นี่ใช้รับนาปาแม่งโกงครับต้องยิงมันหนุ่มเงี้ยอ่ะ
Die.
ได้ได้บิสนี่มึง เรียบร้อยเก็บอาวุธ เก็บของเลยครับผมของแม่งเกมนี้จำเป็นหนุ่มเงี้ย อันนี้กูจะ kill shot มันยังไงวะเนี่ย อ๋อกดคลิกคลิกไอ้เหี้ยคลิกซ้ายโยนระเบิดเออกูลืมหนุ่มบางทีมันไม่ได้เล่นนานหนุ่มเงี้ย ตอนนี้เราผ่านด่านละ ป่ะ exit หนุ่ม มันวิ่งได้ไหมเนี่ยทุกคนเดี๋ยวลองดูเลย วิ่งไม่ได้ทุกคนได้แต่เดินหนุ่มไม่เป็นไร โหแม่งเลือดสาดเต็มพื้นเลย เกมเกมเถื่อนหนุ่มเงี้ยอ่ะ เอ่อไปทางไหนเอ่ยอ๋ออย่างนี้เหรอโอเค หากูหาตั้งงาน เกมนี้ภาพมุมมองเนี่ยเกมนี้มันจะคล้ายพวกเฮเทรกหนุ่มคือเกมไอ้ที่มันเป็นชายผมยาวเกลียดชังที่ฆ่าคนเออเกมนี้แม่งภาพงั้นเลยออกมา ครับเราได้เกรดดีผม next level ไหนลองหลายๆด่านหน่อยนะผม ย้ำหนุ่มคลิปนี้มันไม่ใช่เล่นเนื้อเรื่องหรือแคมเปญหนุ่มแต่ว่าจะเป็นเกมแบบสะสมสกอร์หนุ่มเยี่ยมไปเลยครับ ป่ะมึง ถ้าเปลี่ยนปืนกลก่อนโอเค ยิงมันเลยปริ้วปริ้วปริ้ว โอ้แม่งสะใจเดียวกันมันดี อืมยิงแม่ง ไอ้ที่หน่วยหน่วยสว่านหายมึง ชิบหายทุกคนโดนยิงโอ้มึง เรียบร้อยครับ ไปไหนมึงอย่าคิดว่าจะหนีรอดครับไปไหนครับ เฮีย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 ใช่ไหมเอาระเบิดไปกิน ไม่รู้กูยิงหมดแล้วกันทุกคน ง่ายดี โอเคยิงตำรวจด้วยครับ โอเค ไม่ตายยากโอเค โอเคมันตายละ โอเคเก็บออกชีวิตดม เก็บ first aid ครับเดี๋ยวนะเปลี่ยนเป็นปืนนี้ก่อนโอเค ไม่ไหวแล้วต้องลูกซองผมโอเค
They'll all
กูยิ่งเหลือน้อยเนี่ยชิบหายโอเคครับ เฮ้ยกินไก่ย่างได้กินไก่ย่างกันโอเค เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดครับเดี๋ยวนะยิงเงินโอเค ใช่ไก่เหรออ๋อไม่ใช่ครับขวดขวดเหล้าโอเคไม่เป็นไร อืมยิงแม่ง
Now that's a broomstick.
ยิงแม่งเอาอะไรกูมึงเอาอะไรกูครับเฮียตัวใหญ่ต้องโดนระเบิดแล้วก่อน เอาระเบิดไปกินโตมหัวให้ เดี๋ยวนะกูจำได้รู้รู้สึกเหมือนกูเคยไปฝั่งนั้นหนมมันมีอาวุธที่กูเก็บด้วยผมเดี๋ยวนะ เราจะเดินไกลหน่อยครับ แล้วแม่งตอนนี้ระเบิดกูเหลืออันเดียวนะฮะ ยิงที่นี่ก่อนครับ เฮ้ยเค้กเค้กเค้กกินเค้กกินเค้ก ใช่เค้กหรือเปล่าโดนไม่ใช่ละ
Die.
ยิงเครื่องโอ้ยเครื่องนี้แม่ง อืมเนี่ยกูยิงทัน เนี่ยเจอชุดเกราะผมเจอนี่ด้วย เคตันละ ยิงเล่นๆนะยิงให้มันระเบิดเล่นๆหน่อยเงี้ย เฮ้ยกูจำได้บ้านไอ้บ้านหรูแห่งเนี้ยแม่งมีคนเยอะหรือกูไปเข้าไปจัดการไล่ฆ่าคนในบ้านนี้กันหน่อยนะ กูจำได้เนี่ยบ้านคนแม่งอยู่เยอะหน่อย สองหมื่นคะแนนนะผม อืมเรียบร้อยมึง
Die.
เฮ้ยมีชุดเกราะทุกคนเมื่อกี้เห็นชุดเกราะเข้าไปชุดก่อน แจ๋วแจ๋วสุดยอดสุดยอด ยิงแม่งหมดหนึ่งไปไหนมึง อืมยิงแม่งเนี่ย บังอาจซะมึงครับเราจะเดินไปเก็บของครับผม ครับ ครับคะแนนที่เราทำไว้ตรงนี้คือสองแสนห้านะผมโอเค เนี่ยมันมีของให้กูเก็บด้วยเนี่ยแต่จะไปไงวะเนี่ยเอาไปไม่ได้อีก เดี๋ยวนะทางออก อ๋อต้องไปทางนี้ออกไม่เป็นไรออมก็ได้ มึงอยากคิดว่ามึงจะรอดตายไปดอกเอาเข้าไม่ได้เหรอ ชิบหายโดนหรือว่าเราต้องไปฝั่งนี้วะ
Eat lead, sucker.
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ นี่เข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยเข้าได้ทุกคน เออช่างแม่งทุกคนไม่ต้องเก็บละไปเดี๋ยว เข้าไม่ได้อ่ะ ลูกไอ้ rocket launcher เก็บไว้อ่ะ ไอ้ดูภาพนี้แม่งตาประหลาดครับแม่งวิ่งไม่ได้ครับได้แต่เดินเร็วอ่ะไม่เป็นไร แม่งทำไมคล้ายเฮเทคอ่ะ โอเค เกมนี้ใครสนใจก็ไปซื้อได้ครับเกมนี้ราคาไม่แพงอ่ะผมซื้อมานานแล้วเกมนี้ครับ เฮ้ยเอ้ยปืนไฟมึงเดี๋ยวเกมยิงก่อนยิงยิงก่อนนี่ผม โอเคทางสะดวกครับ เรียบร้อยป่ะเราไปเก็บไอ้นี่ผมเนี่ย นี่ได้วุธใหม่นะมึงวุธอะไรไม่รู้เก็บมาก่อนครับ เก็บไปก่อนวันนี้เราจะใช้แต่ปืนกลไปก่อนหน่อม
Eat lead, sucker.
จะยิงไอ้ตำรวจหญิงหน่อมเมื่อกี้จะถึกหน่อยหน่อม ครับ มาครับ เฮ้ยชุดเกาะชุดเกาะ ครับเก็บชุดเกาะแล้วมึงครับ ครับยิงที่นี่ด้วยผม ไอ้เหี้ยตายยากต้องใช้ปืนกลนะโดนปืนปืนในลูกซองนั่นแหละโอเค เรียบร้อยละเพิ่มเพิ่มหน่วยสวัสดิ์จะตายยากนะผมทหารนั่งตายง่ายครับผม
Only my weapon understands me.
ครับ เดี๋ยวตำรวจหญิงครับ หายแล้วมึง ยิงนี่แม่งปืนลูกซองมาหามึง ลูกซองออโต้เลยนะเมื่อกี้ โอเค เก็บ จะยิง เราใช้หมดเลย
There's plenty for everyone.
ครับ พวกแม่งกระจอกเกินหนุ่มพวกนี้ ยิงมาเลยปิ้วเรียบร้อยตายห่าไปหมดเลยมึง มึงด้วยไอ้ตำรวจส้นตีนนะอืมยิงถังแก๊ส ไม่รู้แล้วทุกคนผมยิงมั่วกันโอเค
They'll all pay.
อืมตำรวจส้นตีนนะผมเฮีย ครับเก็บเก็บอาวุธหน่อยเฮีย เอาเลือดสองร้อยเต็มแล้วผมโอเค เออถึงกันเนี่ย มึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอมึงยิงดิมึงยิงสิสัตว์มึง นี่แหละมึงนี่แหละมึงตำรวจยิงแม่งถึกผม
Now that's a boomstick.
เฮียผ่านด่านแล้วผม เราขอจัดการที่เนี่ยแม่งหมันไส้ตรงเนี้ยเพื่อความสะใจตรงเนี้ย อืมอืมอืมไปไหนไปไหนโอเค ลูกซองหมดเลยครับ โอเคไม่เป็นไรไอ้ที่นี่รอดก็ปล่อยแม่งไปตรงเนี้ย ขี้เกียจฆ่ามันหน่อมโอเค เก็บชุดเกราะ โอเคแล้วผ่านแล้วครับ ผ่านลุยครับ ครับเก็บนี่ด้วย โอเคผ่านละ ฮะ
Don't be a sissy.
โอ้โหเกรดดีทุกคน โอเคเด็กเลเวล ครับด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้นะผมโอเคกดสตาร์ท ครับนี่ด่านเป็นเป็นเหมืองของเหมืองขุดแร่นะผมมาไป ใช้ปืนกลเหมือนเดิมครับ เอาแล้ววุ้ยกูหายไปไหนวะ หายหมดเลยนี่หว่า ครับ จัดการแม่งเลยผม โอเค จัดการแม่งเลย
Die.
เชี่ยแม่งวางระเบิดครับ อย่างงี้มึงต้องเจอปืนแล้วไอสัตว์ปืนนี้เลยอืมลูกซอง อืมยิงแม่ง นี่กูได้นาปามาทุกคน เผาแม่งเลยเนี่ยมึง ชิบหายระวังโดนกูนะมึง นี่ยิงแม่งยิงมาเลยปิ้ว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 เรียบร้อยครับ
Pay.
มึงจะไปไหนครับมึงอืมยิงอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ เฮ้ยทหารทหารยิงทหารกันเลยพวกนี้แม่งกระจอกของเนี้ย เป็นกล
Die.
ครับ วิ่งไม่ได้อีกชิบหาย อ่าเผากันเองซะงั้น เฮ้ยไปตรงนั้นไปได้ครับแต่กูขอเก็บชุดก่อนโอเค แม่งเจอ Easter egg ทุกคนไหนลองเข้าไปเลย อุ้ยกระสุน ไม่รู้ว่ากูยิงแม่งอ่ะเลย
Die.
ทหารทหารทหารอะไรสัตว์ทหารละอืมยิงแม่งไม่สนครับ โอเคตรงนี้ไปได้ไหม โอเค พอตันแล้วผมไม่เป็นไร โอเคลงล่าง เฮ้ยเจอเจอของเจอของ ครับของกูเว้ย โอเคเก็บ เปลี่ยนเป็นอาวุธชิ้นนี้ผม มึงเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยจ้ามึง เดี๋ยวกูฆ่าหมดยังหรือยังไม่หมด โอเคยังไม่หมดหนม โอเค ครับเรียบร้อยผ่านแล้วผม หายมึงเอาไปแดก เอาลูกซองไปแดกซะมึงครับเรียบร้อยละ ผ่าน
Try again.
โอเคได้ C ครับ C ลบคือ อ่าห่วยสุดหน่มคือเราเราทำได้เกรด C หน่มเนี่ยโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กับผมนะผมแล้วก็แชร์ด้วยหลักก็เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับโอเคผมสวัสดีผมสวัสดีครับ